สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง sompongke STORY นะครับ คลิปนี้ช่อง sompongke STORY นะครับ จะพาเพื่อนๆไปชม 17 ข้อควรรู้นะครับ ก่อนจะซื้อ New Yamaha Aerox ปี 2020 นะครับ ในการระบายหม้อน้ำอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถ้าจะให้ระบายดีๆนะครับ ความร้อน หม้อน้ำต้องรับลมอยู่ด้านหน้ารถนะครับ จะกินน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าโดนความร้อนเสื้อสูบไดอะซิลจะไม่ขยายตัวนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดลอดขึ้นมาในห้องเผาไหม้ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 15 กันตก ที่จับกระตุกหลังนะครับ จะ built-in อยู่ตรง fairing ข้างนะครับ จะไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะครับ ซึ่งก็ได้ดูสวยงามนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับ ในการใช้งานนะครับ เนี่ยครับที่จับกระตุกหลังนะครับของ Aerox สำหรับข้อที่ 16 นะครับ Yamaha Aerox 155 นะครับ จะไม่มีเบรกมือมาให้เหมือนค่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งทำให้ในขณะจอดบนทางลาดชัน หรือว่าลาดเอียงนะครับ รถอาจจะไถลล้มได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อด้อยจุดหนึ่งของ Yamaha Aerox 155 ปี 2020 นะครับ สำหรับข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ Yamaha Aerox จะมีเซ็นเซอร์ที่ขาตั้งข้างนะครับ สมมติว่าถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่ ถ้าเราเอาขาตั้งข้างลงเครื่องจะดับอัตโนมัตินะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ การรีวิว 17 ข้อที่ควรรู้ก่อนซื้อ Yamaha Aerox 155 ปี 2020 นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ให้กับช่อง sompongke STORY ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ